ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ หลายๆคนกำลังรอเงินก้อนนะคะ ช่วงนี้คิดหนักคิดมากคิดเยอะนอนไม่ค่อยหลับกังวล มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ ของตัวคุณเอง หรือไม่ก็คนในครอบครัวมีเกณฑ์ได้ผ่าตัดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพมีเกณฑ์ที่จะได้ผ่าตัด ใครที่จะไปสอบราชการมีโอกาสสำเร็จนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ งานที่รองานที่หวังจะสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ความรักสมหวัง ใครที่รอความรักความรักสมหวังราบรื่นนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ สุขภาพมีปัญหานะคะ ในช่วงนี้เงินก้อนที่รอมีโอกาสได้นะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เจ็ด หนึ่งหนึ่ง นะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เก้าห้า นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ